วันวาเลนไทน์ปีนี้ความรักของคุณเป็นแบบไหน รัก happy สุดๆ จนอยากจะขอคนข้างๆแต่งงาน
ไม่ว่าเขากับเธอนี่ฉันคงเพ้อไปใช่ไหมแค่เห็นหน้าเธอเพ้อได้ขนาดนั้น
หรือว่าเหงาสุดๆ จนอยากจะขอใครสักคนมาอยู่ข้างๆ
ใครจะมาแทนที่ว่างข้างๆตัวให้มีกลัวเหงารอบๆกาย
บุรีรมย์สัปดาห์นี้ขอต้อนรับวันแห่งความรัก ด้วยศิลปินหนุ่มเสียงโรแมนติก หนึ่ง อภิวัฒน์
ครั้งที่ลงในอารมณ์อย่างนี้ ก็ยิ่งคิดก็ยิ่งฝันไกลกว่านั้น
มาตอกย้ำทุกความรู้สึกแห่งรักไปพร้อมกัน ในวันเสาร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ เวลา 5 ทุ่ม 35 นาทีถึงเที่ยงคืน 35 นาทีทาง Bright TV ช่อง 20
ว่าเธอกับฉัน